จากคาเฟ่ริมถนน สู่ตำนานที่โลกไม่มีวันลืม ต้นกำเนิดของ Cafe Racer ไม่ได้เริ่มจากโชว์รูมหรูหรือสนามแข่ง แต่มาจากกลุ่มวัยรุ่นอังกฤษในยุค 60 ที่รวมตัวกันที่คาเฟ่ริมถนนในกรุงลอนดอนเพื่อทำการแข่งรถจากคาเฟ่หนึ่งไปอีกคาเฟ่หนึ่งก่อนตู้เพลงจะจบ นั่นคือจุดเริ่มต้นของชื่อ Cafe Racer การแข่งแบบนี้นะครับ ต้องการรถที่น้ำหนักเบา เร็ว คล่องตัว และแต่งเองได้ง่าย เป็นรถที่ไม่ได้เน้นความสวยหรู แต่เน้นใจถึง จึงเกิดสไตล์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร Cafe Racer คือรถที่เจ้าของสร้างด้วยมือ ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ เบาะตูดมด แฮนด์จับโช้คต่ำ และท่อไอเสียเสียงคำรามดิบๆ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปี สไตล์ของ Cafe Racer ก็ยังอินกับรถรุ่นใหม่ๆเสมอ ไม่ว่าจะเป็น Triumph Honda CB หรือแม้แต่ Royal Enfield ก็ยังได้รับแรงบันดาลใจจาก Cafe Racer ชัดเจน Cafe Racer นะครับ คือรถที่ไม่มีสเปคตายตัว แต่มีหัวใจที่เหมือนกัน ความรักในอิสระ ความเรียบง่าย และความเท่ที่ไร้กาลเวลา มันคือการขี่ด้วยสไตล์ Modify ด้วยหัวใจ และอยู่เหนือเทคโนโลยีใด ๆ เพราะทุกอย่างนะครับมาจากมือและหัวใจของคนสร้างมันขึ้นมา